สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์ของ Toyota กันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเป็นแบบฉบับ Toyota Hilux Revo ที่เป็นรุ่นแบบ Wide Tread นะครับคันนี้ก็มีการเพิ่มความกว้างนะครับทำให้รถมันดูทนทานหรือว่าถึกมากขึ้นนะครับดูดีไซน์ใหม่ของมันเนี่ยผมว่าดูเท่มากๆนะครับก็ต้องบอกว่าคู่แข่งของมันเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าคันนี้ก็จะมาโดดเด่นในเรื่องราคาและก็ความคุ้มค่ากับเจ้า Hilux Revo GR Sport นะครับหลายคนคงจะได้เห็นรีวิวกันแล้วนะครับที่พาไปขับที่ออสเตรเลียนะครับอันนั้นไปแบบ Rocket Rocket แบบให้ดูแบบทุกมุมความทนทานของเจ้า Revo GR Sport นะครับแต่ผมว่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปเนี่ยจะต้องใช้ในเมืองด้วยวันนี้ผมเลยมาพามาดูแบบ Urban Environment หน่อยนะครับเนี่ยมาหาที่ถ่ายก็ตั้งนานนะครับกว่าจะถ่ายได้ฝนก็ตกด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาดูนะครับว่าการใช้ในเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า New Hilux Revo GR Sport Wide Tread คันนี้ครับไปดูกันเลยครับ เรามาดูดีไซน์ของเจ้า GR Sport คันนี้กันก่อนเลยนะครับต้องบอกเลยว่าผมว่ามันดู อึดถึกมากขึ้นน่ะดูจากด้านหน้านะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สวยมากนะครับบอกเลยว่าเป็นการ inspire มาจากรถยนต์ที่ขายกันในเมืองนอกหรือว่าอเมริกานะครับอย่างเช่นพวก Land Cruiser อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการเอาดีไซน์มาใช้เนี่ยเพื่อให้มันดูผมว่าดูดีขึ้นเลยนะครับดูคล้ายๆ Toyota Tacoma หน่อยๆเลยนะครับจริงๆด้านหน้าเปลี่ยนนะครับจากโลโก้ Toyota มาเขียนว่า Toyota ใหญ่ๆแบบนั้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ GR เล็กๆด้านข้างนะครับรวมไปถึงมีการปรับรมดำทั้งดีไซน์ทั้งคันเลยนะครับกระจังหน้าหูกระจกด้านข้างนะครับมีมาแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าก็เป็นดีไซน์ตามฉบับ Revo แหละนะครับมีการปรับเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังเป็นดีไซน์ไฟหน้า Revo ปกตินะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ปกตินะครับด้านล่างลงมาก็จะเห็นว่าเป็นการปรับนะครับเพื่อให้มันอึดถึกทนมากขึ้นนะครับเป็นแบบ Steel Cladding มาให้แล้วนะครับด้านหน้าก็จะแบบว่าเวลาเจอหินอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับด้านข้างนะครับบอกเลยว่ามันดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะครับตัวรถเนี่ยกว้างกว่าเดิมหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับและสูงขึ้นเนี่ย ground clearance มีเพิ่มถึงสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรเลยนะครับที่ยกตัวรถขึ้นมาเนี่ยถือว่าดีมากนะครับเวลาการไปออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยที่จำเป็นจริงๆผมว่า ถือว่าให้มาได้ดีมากนะครับยกมาจากโรงงานแบบนี้นะครับยางนะครับก็มีการเพิ่มให้มันกว้างขึ้นนะครับล้อด้านหน้าเพิ่มร้อยกว่ามิลด้านหลังก็ร้อยกว่ามิลเหมือนกันนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นขนาดพิเศษนะครับเป็นยางของ บี เอฟ Goodrich นะครับก็เป็นตัว All Terrain นะครับที่ใช้กันในหลายรุ่นแหละนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบดูเท่ๆหน่อยแต่ต้องบอกว่าผมอยากจะเน้นเรื่องช่วงล่างของเจ้า GR Sport คันนี้นะครับก็มีการปรับค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นด้านหลังเนี่ยมีการเพิ่มแหนบมาเป็นห้าชิ้นแล้วนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีการขยับนะครับโช้คอัพจากด้านในมาเป็น outboard ด้านนอกแล้วก็จะเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับเป็นช่วงล่างที่ต้องบอกว่าถือว่าดีมากนะครับเวลาการใช้ออฟโรดอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับยางใหม่ ยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain นะครับล้อใหม่ด้วย สิบเจ็ด นิ้วนะครับยางขนาด สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเบรกด้านในนะครับเป็นเบรกแบบ ดิสแล้วนะครับแล้วก็มีพร้อมระบบระบายอากาศมาด้วยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยต้องบอกว่าถือว่าคันนี้จัดมาเต็มมากๆครับสำหรับด้านช่วงล่างแล้วก็แชสซีที่ปรับมาใหม่ครับ ด้านข้างนะครับนอกจากที่จะทำให้รถกว้างขึ้นแล้วก็มีการเพิ่ม cladding ด้านข้างออกมาเนี่ยเพื่อให้ทำให้มันโอบซุ้มล้อได้ดีขึ้นนะครับเป็นดีไซน์พลาสติกแบบนี้นะครับผมว่าดูเหมือนรถแข่งอะรถแข่งพวก Dakar Rally อะไรอย่างเงี้ยดูเท่มากๆแล้วก็ด้านข้างต่อมาก็จะเห็นว่าเป็นดีไซน์ Revo ปกตินะครับตัวสี่ประตูนะครับ double cab นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Hilux ที่เปลี่ยนมาเป็นสีดำรมดำแล้วนะครับเหมือนกระจังหน้าหูกระจกสีดำนะครับมีกล้องมาให้ด้านใต้ซึ่งคันนี้มีกล้องรอบคันมาให้ถือว่าดีมากๆเลยด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าเป็น bed ปกตินะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัว Caddy ปกตินะที่เพิ่มมาเหมือนด้านหน้านะครับยางใหญ่นะครับด้านหลังนะครับเจ้า bed เนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์บังลมด้านหลังนะครับผมว่าดูเท่มากเลยนะครับอยู่ใน bed วางไว้บน bed ก็ถือว่าเป็นการติดมาให้นะครับจริงๆมี accessory เพิ่มที่สามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าประมาณนี้ผมว่าก็ดูเท่แล้วนะครับทำให้มันดูแตกต่างจากเจ้า GR Sport ตัวปกตินะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นดีไซน์ปกตินะครับสามารถปิดเปิดฝาได้ปกตินะครับไม่ยังไม่มี Easy Lift มาให้ก็ยกขึ้นไปแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เบามากแต่ว่าถือว่าโอเคนะครับด้านหลังดีไซน์ Hilux Revo ปรับโลโก้เป็นสีดำนะครับพร้อมกับโลโก้ GR มาให้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็เป็นสเกิร์ตด้านล่างแบบปกตินะครับไม่ได้ดูอะไรแตกต่างไปขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็ถือว่าดูดีนะครับผมว่ารวมๆเนี่ยมองเห็นรอบๆคันหรือว่ามุมเนี่ยมุมด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยผมว่ากำลังสวยสุดเลยนะครับสำหรับเจ้า GR Sport คันนี้ครับ ใต้ฝากระโปรงนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบนั่นเองครับก็ต้องบอกว่า ทั้งผมลุยมาแล้วแล้วก็คนที่ขับก่อนหน้านี้ก็ลุยกันมาแบบจัดเต็มเลยนะครับดูเปิดใต้ฝากระโปรงมาเละใช้ได้เลยนะครับแต่เป็นเครื่องยนต์ที่อึดนะครับ สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบนะครับมีการอัปเกรดแรงม้านะครับจาก GR Sport ตัวปกตินะครับหรือว่า Fortuner หรือว่า Revo รุ่นก่อนๆนะครับเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดีนะครับแล้วก็แรงม้าที่เพิ่มมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะสังเกตได้นะเวลาขับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเวลาขับอีกทีเจ้าเครื่องตัวนี้พ่วงกับระบบเกียร์หก Speed Automatic Transmission ตัวปกตินั่นแหละนะครับทำงานควบคู่ไปที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับ diff lock ด้านหลังด้วยนะในเจ้า GR Sport คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าจัดมาเต็มมากครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคันนี้เนี่ยยังมีระบบ Euro ห้า แล้วนะครับ Revo ปีนี้จะมี Euro ห้า ทุกคันแล้วนะครับมาพร้อมกับ Diesel Particulate Filter นะครับยังไม่ต้องเติม AdBlue นะครับก็สามารถ กด Diesel Particulate Filter นะครับแล้วก็ปล่อยควันออกไปได้นะครับเวลาขับขับอยู่มันจะเตือนขึ้นมาก็สามารถกดปุ่มมันก็จะปล่อยออกมานะครับพวก emission อะไรพวกนี้ครับ ขึ้นมาด้านในของเจ้า Hilux Revo GR Sport ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกนะครับก็คือมันมันเหมือนเดิม เอาจริงๆนะครับ อันนี้เอาความรู้สึกจริงๆเลยมันเหมือนเดิมมากเลยนะครับ แต่ว่าผมว่าจริงๆเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อทำให้มันแบบว่าดูน่าสนใจแล้วก็แตกแยกมาจากเจ้า Revo ตัวปกติ เริ่มจากจอก่อนเลย จอกลางใหม่นะครับ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ มีความกว้างมากเลย ใหญ่ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ มี Apple CarPlay และ Android Auto มาให้ด้วยนะครับ มี Wireless มาให้ก็ถือว่าดีนะครับ จอมันก็โอเคนะครับ มี lag บ้างนะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้แบบโอเคโอเคนะครับ เป็นจอทัชสกรีนปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะครับ แดชบอร์ดด้านหน้าดีไซน์ปกตินะครับ มีทั้ง Revo และ Fortuner ก็เป็นแบบนี้นะครับ ธรรมดาปกติ นี่ครับ นาฬิกาตัวปกตินะครับ ดิจิตอลนาฬิกาด้านบนนะครับ แล้วก็กล่อง Cool Box นะครับ มีมาให้ในนี้ปกตินะครับเหมือนนี่นะครับ Air Signature ของ Toyota นะครับ คันนี้มีแบบ สอง โซนมาให้นะครับ เปิดโหมด Dual ปั๊บก็สามารถปรับได้ทั้ง สอง ฝั่งนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า Air ของ Toyota เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเย็นแน่นอนนะครับ ผมขึ้นมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหเย็นทันทีเลย ไม่ต้องรอเลยนะครับ ก็เป็นระบบแอร์คลาสสิกของ Toyota นั่นเองครับ ด้านล่างนะครับเป็นนี่ ยู เอส บี A ปกติ แต่มี ยู เอส บี C ให้ สอง อันด้านหลังนะครับ ก็ทำให้คนนั่งด้านหลังชาร์จได้ไวกว่านะครับ มีช่อง สิบสอง โวลต์ outlet มาให้ สอง อันนะครับ สอง ฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพวกโหมดการลงเขานะครับ ดี เอ ซี มาให้นะครับ traction control ตรงนี้ แล้วก็ diff lock ด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่มีเพิ่มมาใหม่เลยนะครับ ก็คือระบบ Qi Wireless Charge นะครับ เป็นแท่นวางอยู่ตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ได้แบบง่ายดายแล้วมันก็ชาร์จเลยนะครับ ขึ้นไฟสีส้มว่าแปลว่าชาร์จแล้ว ตรงนี้ที่วางแก้วปกติแล้วนะครับ คันเกียร์ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นคันเกียร์ปกตินะครับ แล้วก็โหมด Eco กับ Power Mode นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวควบคุมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็บิดได้ four High นะครับ แล้วก็โหมด four Low นะครับ ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อปกติเลยนะครับของ Hilux Revo นะครับ แล้วก็ยังไม่มีระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามาให้นะครับ ก็ยังเป็นเบรกมือแบบปกติอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ ใครที่แบบว่าผมไปออฟโรดผมต้องไป drift ก็มีอันนี้มาให้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ สามารถดึง handbrake turn ได้อยู่ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าก็จริงๆ ควรจะให้ระบบไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ที่วางแขนปกตินะครับ ถือว่านั่งได้ driving position ดีนะครับ แล้วก็นี่ด้านหน้าฝั่งคนขับเรามาดูกันครับพวงมาลัยแบบ GR Style Sport นะครับ มี twelve o'clock mark มาให้นะครับ เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ เดินด้ายสีขาวแบบนี้ถือว่าดีนะครับ ด้านข้างเป็นระบบควบคุม multifunction อะไรต่างๆ ปกตินะครับ ของเจ้า Hilux Revo แล้วก็ Fortuner นะครับ ฝั่งขวาควบคุมจอนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุม Entertainment นะครับ แล้วก็มีระบบ Safety System มาให้นะครับ พวก Active Lane Keeping นะครับ Front Collision Warning นะครับ แล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ปุ่ม Cruise Control อยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็สามารถปรับระยะได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีครับ ด้านหลังมี Paddle Shift มาให้นะครับ บวกลบสองฝั่งนะครับ เป็น Paddle Shift ปกตินะครับ ไม่ได้ว้าวอะไรมาก ไฟหน้าออโต้นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนปกตินะครับ ด้านหน้าเป็น Instrument Cluster ตัวปกติแหละนะครับ มีการปรับ styling เล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้มันแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ ก็เป็นเข็มสีแดงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นจอปรับขนาดเล็กปกตินะครับของ Hilux Revo แล้วก็ Fortuner นั่นเองนะครับ ก็เป็นปกติแหละนะครับ หลักๆเนี่ยมีการปรับเนี่ยอยู่ที่จอกลางใหม่นะครับพวงมาลัยใหม่ แล้วก็เบาะใหม่นั่นเองครับ เบาะตัวนี้ผมว่าถือว่าดีนะครับ padding อะไรต่างๆ ก็เลือกใช้ได้ดีนะครับ เป็นการเลือกใช้วัสดุระหว่างหนังกลับตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นหนังด้านข้าง แล้วก็บนหัวเบาะนะครับจะมีโลโก้ GR มาให้นะครับ ก็ให้ความเท่กับ GR Sport คันนี้นะครับ แล้วก็นี่ belt สีแดงนะครับ แบบนี้เลยให้เอาแบบเท่ๆเลยนะครับ ก็สำหรับด้านในของเจ้า Hilux Revo GR Sport ก็ถือว่าทำมาได้ดูใหม่ขึ้นนะครับ ดูมันทันสมัยมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังเก่าไปบ้างนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อเลยครับ ไป ครับทุกคนตอนนี้เอิร์ธก็ขึ้นมาอยู่ในเจ้า Hilux Revo GR Sport Wide Tread แล้วนะครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกก็คือว่า ผมว่ารถมันสูงอ่ะแล้วมันรู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าของถนนนะนะครับ เหมือน feel ตอนที่ผมขับ จี หกสาม ตอนนั้นอ่ะบอกเลยว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ แบบว่าเท่มากเลยนะครับอ่ะ ฝนก็ตกนะ นะครับ ทุกคนก็เลยลองแบบเต็มๆไม่ได้นะครับ ก็เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่ายางตัวเนี้ยคือถ้าถนนมันแห้งอะเหมือนตอนผมไปเอาอ่ะมันจะมีความหอนอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่เป็นยางแบบ all terrain นะครับ ขับมันก็จะ เสียงหอนหน่อยนะครับ แต่อย่างเงี้ยขับสภาพอากาศถนนลื่น หรือว่าขับทางโคลนอะไรเงี้ยถือว่าดีเงียบไม่มีเสียงอะไรเลยไปได้แบบสบายๆนะครับ ก็ต้องเว้นระยะเบรกหน่อยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นแบบยาง all terrain นะครับอ่ะช่วงล่างต้องบอกว่า ผมว่านะส่วนตัวเลยคือขับ ตรงๆเนี่ยไม่เลี้ยวอะไรเลยอ่ะมันนิ่มมากนะครับ ถือว่าแบบนั่งสบายเลยอ่ะนะครับเนี่ยไปแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยผมว่าดีมากนะครับเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจุดที่ผมว่ามันด้อยกว่า GR Sport ตัวแรกเนี่ยคือเวลาขับเร็วๆเราต้องการมุดหรือว่าโยกเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยมันเท นะครับ ก็ ต้องลองดูกันนะครับ แต่จริงๆ คันนี้เนี่ยมันทำมาเพื่อการขับออฟโรดมากกว่านะครับออฟโรดแบบความเร็วสูงอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมโยกให้ดูนะครับสามสองหนึ่งเปลี่ยนครับเนี่ย มันมันมันโยกอะล้อมันไปรถมันค่อยไปตามอะนะครับมันรู้มันไม่รู้สึกแบบว่าไปคันเดียวเหมือน GR Sport ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมโยกให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยดู เห็นปะโยกวาบอย่างนี้เลยแล้วค่อยเปลี่ยนเลนนะครับก็มันก็จริงๆถามว่าขับเร็วได้ไหมก็ถือว่าได้นะครับบนถนนแต่ว่าก็ต้องลองดูกันนะครับแต่ผมว่าส่วนตัวเนี่ยมันเหมาะการออฟโรดมากกว่านะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าแรงนะครับมีแรงม้าที่ถือว่าดีเลยนะครับกดปุ๊บเนี่ยแบบเนี่ยผมจะแซงคันหน้านะเหยียบขวาไปปั๊บวืด ถ้าเป็นตัวสองร้อยสี่แรงม้าตัวแรกเนี่ยมันจะต้องดังวูดก่อนถึงจะไปแต่อันเนี้ยเราแค่แตะคันเร่งแล้วมันก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วไปได้แบบ smooth smooth ถือว่าดีมากครับตรงนี้นะครับระบบเกียร์อะไรต่างๆก็ถือว่าดีนะครับขับง่ายนะครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า Toyota รุ่นใหม่ๆเนี่ยมีระบบ safety มาให้จัดเต็มนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ Front Collision Warning นะครับ Lane Keeping Assist นะครับแล้วก็การขับ Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Keeping ก็มีมาให้ถือว่าดีมากๆนะครับแต่หนึ่งจุดที่ผมว่าทำไมไม่มีมาให้ก็คือเนี่ย ที่ปัดน้ำฝนมันเป็น manual นะครับไม่ใช่ auto นะใน GR Sport Wide Tread คันนี้นะครับก็ถือว่าเสียดายไปหน่อยนะที่ยัง ไม่เอา option มาให้แบบเต็มๆอ่ะยัง เก็บบางอย่างไว้อยู่นะครับไฟหน้า auto แน่นอนมีมาให้อยู่แล้วนี่นะครับ ผมเข้าโค้งนะหกสิบนะครับความเร็วประมาณนี้เนี่ย ลงทางด่วนก็โอเคนะเอาจริงๆผมว่า กำลังดีเลยนะครับเนี่ยไปได้แบบ smooth smooth นะครับ ก็ต้องบอกว่าผมว่าคันนี้เนี่ยมันเน้นกับการออฟโรดความเร็วสูงมากกว่านะครับ ผมขับโหมด Eco เนี่ย ถ้าเราเหยียบแบบ ไม่แรงอ่ะมันก็ถือว่าเน้นความประหยัดนะครับแต่ถ้าผมปลดเนี่ยเป็นโหมดธรรมดามันก็จะให้ความเป็น เอ่อ GR Sport ตัวนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าอยากเข้าแบบโหมดสปอร์ตจริงจังซึ่งมันเป็นกึ่งๆสปอร์ตหน่อยนะครับเขาเรียกว่าโหมด Power เนี่ยผมกด นะครับแล้วเหยียบ ดู แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ แล้วก็ร้อยยี่สิบนะครับซึ่งผมว่า ระยะแซงเนี่ยมันรู้สึกเร็วกว่านะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยไม่เหนื่อยเท่าตัว สองจุดแปด ตัวเดิมนะครับที่เป็นสองร้อยสี่แรงม้าผมว่ามันมันเพิ่มมาถึงแม้เลขจะไม่ได้เยอะมากแต่มันแบบมันพอดีที่จะผลักรถไปด้านหน้าแล้วก็ขับให้มันแบบ แรงแบบทำให้เครื่องไม่เหนื่อยมากนะครับผมว่าดีมากเลยตรงเนี้ยนะครับแต่ก็แน่นอนว่าช่วงล่างก็ต้องลองดูกันนะครับเบรกอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับให้ความมั่นใจสูงมากด้วยความที่เป็นเบรกด้านหลัง เป็นเบรกแบบดิสแล้วแล้วก็มาพร้อมเอ่อรูระบายอากาศด้วยนะครับถือว่าทำมาได้ดีนะครับพวงมาลัยก็ ปกตินะครับของ Hilux นะครับก็เป็นพวงมาลัยที่เซ็ตปรับจูนมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เข้ากับล้อแล้วก็ชุดยางใหม่นะครับระยะฟรีอ่ะมีมาให้อยู่แล้วไม่ได้กังวลนะครับแต่พอโยกไปมันก็โยกตามแบบนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับรวมๆเนี่ยให้มาได้ดีนะครับแต่หนึ่งจุดที่ผมว่าด้อยเลยก็คือลำโพงที่เขาไม่ให้ เจ บี แอล มานะ Fortuner เนี่ยมีลำโพง เจ บี แอล มาให้นะครับในตัว GR Sport เสียงมันกระหึ่มแล้วก็ดีแต่อันนี้มันธรรมดาไปหน่อยนะครับจริงๆแต่ว่าก็ดีนะครับเบาะนั่งสบายอะไรต่างๆระบบ Cruise Control มีมาให้ระบบ Safety มีมาให้ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับ Revo GR Sport นะครับก็ประมาณนี้ถือว่าขับได้ดี แล้วก็เป็นการรวมความออฟโรดสปอร์ตแล้วก็ความเป็น Hilux ได้ในคันเดียวกันถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า New Hilux Revo GR Sport คันนี้ครับต้องบอกเลยว่าถือว่าจัดมาได้เต็มนะครับกับราคาที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับโอ้โหบอกเลยว่าคู่แข่งยังตกใจเลยนะครับการขับขี่รวมๆนะครับถือว่าดีนะครับขับในเมืองก็มีการเด้งบ้างนะครับแต่ว่าช่วงล่างถือว่านิ่มขับได้สบายนะครับออกความเร็วสูงก็ถือว่าดีนะครับยังสามารถมุดได้บ้างนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าว้าวมากนะครับแต่ว่าถือว่าผมว่าทำได้ดีนะครับเพราะเป็นรถออฟโรดที่เป็นออฟโรดแบบ high speed นะมันก็เลยต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้แบบยากหน่อยนะครับแต่ผมว่าถือว่าดีมากๆนะครับยกสูงขึ้นมาทำให้มันดูเกรงขามมากขึ้นนะครับเหมือนเป็นเจ้าของถนนเลยนะครับเจ้า Revo GR Sport คันนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วปรับด้านในใหม่ Infotainment ใหม่นะครับมีการปรับจูนให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับบอกเลยว่ารวมๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆครับกับเจ้า GR Sport คันนี้ครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Revo GR Sport นะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Toyota ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกริ่งขอบคุณนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ